จ้ะ เดี๋ยวจะรีบ รีบทำแล้วก็จะรีบไปนะคะ ไป เอฟ ซี ทุกคน
สวัสดีครับผม
นี่ อันนี้ตรงลานพ่อปู่นะคะ
คุณสุภาพรสวัสดี
มันตกเปียกหมด เลย
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์ เพื่อทำนะครับ ตอนนี้ก็สวัสดีตอนเช้า เพื่อนๆเรายูทูบเบอร์ ที่จะ ช่อง ช่อง ที่ไม่ได้ เย็นตอนค่ำที่ เจ้าหน้าที่ตรงนี้ ก็เกี่ยวก็จะจบแล้ว แต่ว่าถ้าเราก็ทำไป ไม่คือนะครับ ซึ่ง คือที่ของรถไม่ใช่ต้องต้อง ในวันนี้ไม่ใช่แค่ คนเยอะๆครับ คนเที่ยวอย่างเดียว ก็มีกลุ่มคนจำนวนมากนะเชื่อว่าเป็นวันที่มีกลุ่มคนชมจำนวนมาก เราทำสถานีที่เขาบอกเจริญ คุณ เทพที่สวัสดีตอนเช้าสวัสดีครับ ครับอาจารย์พร วันนี้อากาศหนาวนะครับเมื่อคืนเดี๋ยวพบกันในคืนห้าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ แต่ว่าคนชัดเจนดีนะครับผม อุณหภูมิหกภูมิเช้านี้ ยี่สิบสามองศา ตอนนี้อุณหภูมิยี่สิบสามองศา อากาศเย็นนะครับก็ เป็นแบบที่หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับในช่วงบ่าย อาบน้ำ
ตรงนี้ไม่ค่อยมีเลอะนะคะ
ตก
ไป
อยู่ที่ช่วง
ตรงนี้ไม่ค่อยมีเลอะนะคะ โอเคแล้ว
ตอนนี้
แต่มีขยะอยู่ เดี๋ยวเก็บขยะแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีค่ะ อ่ะ เราไปร้านแม่โสระพีต่อนะคะ สวัสดีค่ะพี่ณัฐพร สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ตอนนี้มาที่ร้านแม่โสระพีนะ ว้าย ใครไปนอนอยู่ตรงนั้น เอฟ ซี ดู หมามันขึ้นไปนอนอยู่บนธูป ที่เขาปักกระถางธูป ออกมาเร็วๆอ่าออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้เร็วๆ ลุก ลุกเร็วๆ ดูมันไม่ยอมออก เอฟ ซี ป๊าด เอฟ ซี ทุกคน ดู มันไม่ยอม ไม่ หมามันไปนอนในกระถางธูป ไล่มันหน่อยดิ
ไม่ต้องไล่มันเอฟ
บอ
ซี ว่านะ
บอ
เออไล่มันมันก็มาอยู่ดี
เนี่ย ดูมันไปนอนในกระถางธูปน่ะ
ผมพ่อผมเคยถ่ายมันเอาลงแล้วครั้ง
บอ อ๋อมัน มันไม่ออกใช่ไหม
อ่ามันไม่ออก
อ๋อ
สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมช่องนายโพธิ Channel เอาอีกแล้วพี่แอนว่าไง
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
ดู
คืออะไร
อุ้ย ทำเละตุ้มเป๊ะหมดเลย
แอบบอยอยากเสื้อสา
เมื่อสายตา
ยตา
ว่าภาพตรงหน้า
ไอ้ไอ้มันชื่ออะไรไอ้ตัวเนี้ย
จะเป็นความจริง
ไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรนะ
อุ้ยดู เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยอะ
หมา
ไม่ ข่อยก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
หมามันขึ้นไปนอนอยู่กระถางธูปอีกแล้วนะ
ว้าย โอ้ย พี่น้อง ข่อยก็เพิ่งเห็นนี่แหละพี่น้อง ข่อยบ่เคยเห็น
ทำไมไปสภกกตูมไม่ไปครับผมส่วนตรงนี้อ่าผมจะขึ้นไลฟ์สดช่องเดียวกับผมนี่แหละ
เออ
แต่ว่าผมจะให้ได้จังกึมเป็นคนดูหน้าบ้านลุงนะฮะ
เออ
ก็คือไลฟ์สดของผมจะมีสองสองมุมเลยวันนี้นะผมจะขึ้นไลฟ์สดไว้ทิ้งไว้ตรงนี้ช่องหนึ่ง
อืม อืม
นะไลฟ์หนึ่งแล้วก็จะไปไลฟ์ที่กกตูมนะสภกกตูมอีกไลฟ์หนึ่งนะครับ
อืม ไม่อยากจะเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้า
ตอนนี้พี่แอนก็กำลังเก็บขยะนะ
จะเป็นความจริง
ชื่อกอลัมหรือว่าอะไรกอลัมเหรอไอ้กอลัมแล้วทำไมมันเงียบเลยล่ะ
อืม
ลัมลัมกอลัม
เดี๋ยว
เห็นเขาเรียกมันไอ้กอลัมนะ
เอา เอานี่ก่อน
พี่แอนอาบน้ำหรือยังเนี่ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โหพร้อม
พร้อม
พร้อมลุย
พร้อมแล้ว
พวกเราจะไปสภกกตูมกันนะฮะแต่พี่แอนก็เดี๋ยวกวาดบ้านถูบ้านทำความสะอาดเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะไปเนาะ
ครับผม
กินข้าวกินน้ำก็จะไป
นาย นายรีบไปกินข้าวเลยนะ
ยังยังไม่ทำกับข้าวเลยข้าวยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวให้ให้ได้ยังกลืมข้าวข้าวอาบน้ำกินข้าวอะไรเสร็จ
บอก โอ้ยนี่ยังไม่ได้อาบน้ำบอก
ฮะ
ป๊าด
ผมอาบน้ำแล้ว
อืม
รอรอทำกับข้าวเสร็จเดี๋ยวก็จะขึ้นไลฟ์สดทิ้งไว้ให้แดงกึมเขาคุยอยู่นี่แหละ
เออเออ เรานึ่งข้าวเหนียวไว้
ฮะ
เรานึ่งข้าวเหนียวไว้เดี๋ยวเราต้องรีบไปดูแล้ว
ท่านเห็นไหม เห็นตัวอะไรไหม เอ้ยล้ำ
<laughs>
โอ้โหอุ่นมันอุ่นมันหนาวหรือเปล่า
อืม
หมามันชอบนอนกองทรายนอนอะไร
เออมันอุ่นหรือเปล่าอ่ะ
มันหนาวมันไปนอนนะ
อืม
อันเมื่อสองวันที่แล้วผมก็ถ่ายเจ้าก็ล่ำลงเหมือนกันไม่ใช่เมื่อสองวันเมื่อวานนี่หว่า
อืม
เมื่อวานผมก็ถ่ายมันลงอยู่ มันก็อยู่อย่างนั้นแหละมันก็นอนอยู่อย่างนั้นแหละ มันก็ไม่ไปไหนเลย นะไอ้ดำตามผมมาแล้ว ไอ้ดำเนี่ยมัน เวลาผมไปไหนมันก็จะตามผมใน เอฟ ซี ผมขี่รถไปนี่ไปโน่นมันก็ตามตาม
อืม
เอาผมกลับบ้านไปทำทำคลิปมันก็มานอนเฝ้าอยู่ใต้ขานะ จริงๆนะ มันรู้นะหมาผมรักษามันหายนะมันก็มาอยู่ด้วยตลอดเลย
อืม
มันรู้
เนอะ
จริงๆมันรู้ว่านี่ช่วยมันได้ไง
เออ โอ้แต่แต่มันไม่ยอมลุกเลยนะ
ดำ
มันไม่ยอมลุกเลยน่ะ
อาดำ อาดำไปไหน มานี่เร็วมา
โอ้ยคอยทำความสะอาดเสร็จแล้วเจ้ายังมาลุกบ่
ฮะ
ฮะสิหมาน้อย
ไปไหนอะนะจะไปเที่ยวก่อนเหรอ เอาไปไป
อืม โอ
ไปเที่ยวแล้วจะดำ
้ ไปมาไหว้เจ้าวะนี่
ก็มานอนขอเลข
มานอนขอเลขอ๋อ
เออ ค่อยว่าเสื่อศาสตร์เนี่ยไม่ต้องปูหรอก
อืมทำไมอ่ะ
ยังไม่ต้องปู
เออ
เพราะว่าไอ้ไอ้นั่นมันนอนอยู่นะเดี๋ยวมันก็เปื้อนอีก
อืมปูอันเดียวพอเนาะ
เออ เอาเก็บไว้ เวลาจะใครจะมา
อืม
ไหว้มาอะไรค่อยเอามาปูพอปูไปก็เปื้อน
เออ เนาะ เออ
ตะล่ำมันทำเปื้อนหมด สงสัยต้องยกกระถางนี้ให้มันนะ ไล่มันก็ไม่ไปเลย
ทำความสะอาดครับผม
อ้าวหมอหนุ่มตื่นแล้ว
โอ้ยหมอหนุ่มตื่นแล้วโอเคแขกคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
หมอหนุ่มว่าไง โอ้โหเมื่อวานหมอหนุ่มดังใหญ่เลย
โอ้ย มันไม่ไปอ่ะ
โอ้ยมันเป็นยังไงครับ